สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 กรกฎาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวเมษลัคนาเมษกันก่อน ดาวพุธนะครับกับดาวเกตจะมีการโคจรยกย้ายราศีเนาะโดยดาวพุธอาจจะมีการเดินโคจรผิดปกติคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว จากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 4 กรกฎาคมเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับเป็นภพเรือนปุตตะและจริงๆดาวอังคารนี้ได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศด้วยนะครับอาจจะทำให้ชาวเมษลัคนาเมษมีลักษณะของความคิดในเรื่องของการเป็นแบบมีอีโก้นะครับค่อนข้างเยอะขึ้นมีในเรื่องของการที่แบบเป็นอะไรที่เหมือนกับมีการพัฒนามีการก้าวหน้ามีโปรเจกต์มีสิ่งต่างๆที่อยากจะทำแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการกระทำอย่างที่บอกว่าดาวตำแหน่งของดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งดาวยงยศอยู่ที่ราศีสิงห์อาจจะทำให้ชาวเมษลัคนาเมษอาจจะคิดหรือทำอะไรเนี่ยมักจะแบบเหมือนคิดไปในทิศทางที่มันเป็นแบบเยอะเกินไปนะครับแล้วก็มีพลังงานมี energy เหลือล้นเพราะไปอยู่ในเรือนธาตุไฟนะครับกลางธาตุและไปอยู่ในเรือนปุตตะด้วยปุตตะแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะค่อนข้างแบบ คิดแล้วก็ทำแล้วก็ตัดสินใจอะไรค่อนข้างวู่วามว่องไวแล้วก็รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองมากขึ้นก็เลยมีความรู้สึกว่า อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นิดหนึ่งเนาะพออิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยกุมกับดาวเกตุสุริยาตนะมีความรู้สึกที่แบบมีความแบบกระตุ้น passion ตัวเองมากขึ้นแล้วมีในเรื่องของความคิดการตัดสินใจอะไรทำแบบเยอะแยะมากมายมีในเรื่องของการแบบบุกบ่าฝ่าฟันทำทุกอย่างแต่มีอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยนะครับคือดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งที่เป็นดาวยงยศนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าหมายถึงรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นนิดนึงอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอังคารเล็งกับเสาด้วยเสาเนี่ยมาจากภพเรือนกัมมะแปลว่าชาวเมษเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรมักจะมีความกดดันจากวงสังคมหรือว่าในเรื่องของ ภาระหน้าที่การงานสิ่งต่างๆอาจจะดูเหนื่อยดูหนักดูทุกข์ใจดูวิตกดูกังวลในชั่วครั้งชั่วคราวอย่ายึดติดเกินไปอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็น negative ให้เราพยายามแบบปลดล็อกแล้วก็ระบายความรู้สึกเอาของสิ่งต่างๆนั้นออกจาก ชีวิตของคุณนะครับแล้วชาวเมษและลัคนาเมษก็จะรู้สึกเหมือนโอเคผ่อนคลายได้มากขึ้นนิดหนึ่งเนาะแล้วก็นัยสำคัญคือดาวอังคารเนี่ยร่วมกับดาวศุกร์ด้วยแปลว่าคุณอาจจะมีดาวคู่มิตรอยู่ก็จริงแต่เล็งได้ดาวเสาร์ด้วยมันก็เลยทำให้ชาวเมษและลัคนาเมษมีทั้งมิตรและมีทั้งศัตรูที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่แบบกระอักกระอ่วนใจ แบบมันประมาณเอาถ้าแปลตรงๆแปลว่าคุณอาจจะแบบมีมิตรมาแบบสนับสนุนส่งเสริมก็จริงแต่ก็จะมีบางคนที่ยังแบบมองเราไม่ดีหรืออาจจะแบบกดดันกับเราหรือว่าอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกเหมือน ไม่ประทับใจไม่โอเคกับความรู้สึกเหล่านี้อะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ก็ยังมีเพื่อนบางคนก็ยังคอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนกับตัวคุณดีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกไปว่าคิดหรือทำอะไรพยายามมีเหตุมีผลให้มากๆสิ่งที่คุณนะครับเป็นดาวยงยศบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนแบบถือยศถืออย่างมากเกินไปก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูไม่โอเคก็ได้อันนี้ก็พยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ลงไปบ้างนะครับเพราะไม่งั้นเรายึดตัวยึดตน ยึดทุกสิ่งทุกอย่างเกินไปมันก็จะทำให้กดดันแล้วก็มีปัญหากับบุคคลอื่นได้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องปรับและลอง เขาเรียกว่าปรับแล้วก็จูนดูอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นนะครับ แล้วใจคุณอาจจะดูแบบค่อนข้างร้อนรนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวหุนหันพลันแล่นเนาะแล้วกลุ่มกับดาวเกตมันก็เลยรู้สึกว่ามี passion มีความรู้สึกมีความกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่ออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูยังโคจรกุมกับลัคนาเมษอยู่ คือจริงๆแล้วอ่ะอังคารพฤหัสกับราหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะดูเหมือนกับว่าต้อง balance สมดุลนะครับระหว่างทางโลกกับทางธรรมให้ได้คำว่าทางโลกกับทางธรรมแปลว่าคุณต้อง balance สมดุลกับ อะไรที่มันเป็นแบบกฎระเบียบข้อบังคับแต่ก็อย่าหย่อนยานหรืออย่าออกนอกกรอบมากเกินไปการออกนอกกรอบมันเป็นสิ่งที่ดีโดยการที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรคิดอะไรเนี่ยถ้าเรา มีอะไรที่มันอยู่นอกกรอบบ้างมันก็จะเป็นโอกาสให้เราพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเรายึดติดอยู่กับวิธีสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆบางทีมันก็อาจจะทำให้แบบกว่าจะมีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ดีได้เราก็อาจจะต้องแบบให้เวลากับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันถึงจะผ่านพ้นและ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีการวิวัฒนาการสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวเมษก็คือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับเป็นภพเรือนปุตตะแล้วก็กุมกับดาว อังคารเป็นคู่มิตรกันก็ถือว่าโอเคการคิดการทำการตัดสินใจการหาเงินหาทองก็โอเคมันก็มีโอกาสที่จะมีพันธมิตรมีหุ้นส่วนมีคนมาแบบช่วยเหลือมาร่วมลงทุนอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับใครที่ลงทุนเองโอเคดีแต่ใครที่มีคนอื่นลงทุนร่วมอาจจะดูเหมือนดีแต่ตามจริงแล้วไส้ในอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นมีความกดดันกันเกิดขึ้นช่วงแรกอะไรก็ดีไปหมดเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงทุนกันจริงแต่พอลงทุนไปลงทุนมาเริ่มรู้สึกอึดอัดเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะทำไมเขาแบบมี mindset แบบนั้นมี mindset แบบนี้ทำไมเขามีความคิดแบบนั้นทำไมเขามีความคิดแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยกับดาวการเงินเนี่ยเขาไปอยู่ในเรือนตรงเนี้ยนะครับไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของการลงทุนร่วมกันเป็นคู่มิตรกันก็อยากจะลงทุนมีหุ้นส่วนมีพันธมิตรกันนั่นแหละนะครับมันก็ดีในช่วงแรกแหละนะ ทีนี้ถามว่าแล้วมันเสียตรงไหนล่ะก็เสียตรงที่ดาวเสาร์เนี่ยเล็งไงครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นเล็งกับศุกร์เล็งกับอังคารมันก็เลยทำให้เหมือนกับมีความรู้สึกตะกิดตะขวางใจความกดดันความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกแบบคิดอะไรเนี่ยตอนแรกอ่ะเหมือนจะดูดีมากเลยเหมือนจะเป็นแบบเห็นอะไรเหมือนพ้องต้องกันมากแต่อยู่ๆนะครับการคิดการตัดสินใจของเขามันดูแปลกมันดูเพี้ยนไปกับสิ่งที่เรารู้สึกเอาพูดง่ายๆคือเราอาจจะยังศึกษากันไม่มากพอเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่เป็นใจนะครับบางทีเนี่ยอาจจะถึงขั้นแตกหักกันไปอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับแล้วดาวเสาร์เนี่ยดันไปอยู่ในภพเรือนลาภะด้วย อ้าวไปอยู่ในเรือนลาภะก็ดีไม่ใช่เหรอใช่ครับไปอยู่ในเรือนลาภะมันดีก็จริงนะมันแปลว่าได้ผลประโยชน์เยอะแต่จะแตกผลประโยชน์กันนี่แหละเพราะมันไม่ลงตัวเข้าใจได้ยังครับทีนี้เนาะมันแปลว่าเรากับเขาเนี่ยจะลงทุนอะไรได้ดีแต่มักจะมีปัญหาเพราะแบ่งสรรปันส่วนการเงินไม่ลงตัวกันกดดันกันคิดคนละด้านกันแบบนั้นเป็นต้นเนาะอยากจะเป็นอิสระคนนี้ก็คิดคนนี้คนนี้ก็คิดแบบนั้นอาจจะทำให้ทุกอย่างดูไม่เป็นใจขัดขวางกันและกันความคิด mindset ไม่ตรงกันสุดท้ายก็อาจจะต้องแตกผลประโยชน์กันไปอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังสำหรับการลงทุนร่วมนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของ งานบริษัทหรือว่างานที่เป็นงานประจำอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะดาวกัมมะคือดาวแห่งการงานคือดาวเสาร์โคจรขึ้นไปอยู่ในเรือนราภะเนี่ยจริงๆก็ถือว่ามีโอกาสมีโชคมีลาภดีแต่ก็ต้องแบกรับปัญหาก่อนการแบกรับปัญหาก็เยอะอยู่แล้วนะครับยังมันเล็งกับดาวประจำตัวของคุณอีกคนส่วนรวมก็มักจะสร้างความกดดันให้เรานะครับมีปัญหากับเราเพื่อนสนิทเพื่อนคู่คิดเพื่อนเสน่หาก็จะทำให้เรามีปัญหาเกิดขึ้นได้บางคนอาจจะลามไปถึงเรื่องของการมี คู่ครองคนรักหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับความรักๆใคร่ๆในเรื่องของที่ทำงานมันก็อาจจะมีผลตรงนี้เข้ามาร่วมด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามีดาวอังคารกับศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนปุตตะเนาะมันแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกและเป็นดาวคู่มิตรแถมเป็นคู่มิตรเสน่หาด้วยมันแล้วมันเล็งไปด้วยดาวเสาร์เนาะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนในที่ทำงานมาชอบเราเราชอบคนที่ทำงานหรือแฟนกับเราทำงานร่วมกันก็มีความกดดันกันนั่นนู่นนี่อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น หลายคนอาจจะบอกว่าโหฟังมานี่มีแต่เรื่องร้ายมีเรื่องดีบ้างไหมเนี่ยมันก็มีเรื่องดีอยู่ตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีกุมลัคนานะครับเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์แต่ก็โดนดาวราหูกุมด้วยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเนาะและอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราทำงานแต่ตัวของเราเองไม่ลงทุนร่วมกับคนอื่นอันเนี้ยมันก็ตัดปัญหาไปได้ถูกไหมมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีปัญหาใครที่ลงทุนร่วมคุณถึงจะมีปัญหาข้อที่1ข้อที่2ใครที่มีแฟนนะครับที่ทำงานด้วยกันนะก็จะมีปัญหาแต่ใครไม่มีแฟนที่ทำงานก็ไม่มีปัญหานะครับและใครที่ ไปทำงานแต่ไม่ได้วุ่นวายไม่ได้แบบมีเรื่องชู้สาวในที่ทำงานก็ไม่ต้องกังวลถูกไหมครับดังนั้นอยากจะบอกว่า ใครที่เข้าดวงแปลว่าดวงมันร้ายแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เข้าดวงในสิ่งที่ผมบอกก็อย่าเพิ่งตื่นเต้นก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นแค่ให้เราระมัดระวังไม่ได้แปลว่าผมพยากรณ์แล้วทุกอย่างจะตรง 100% เป๊ะ 100% ไม่นะครับถ้าตรงเป๊ะขนาดนั้นผมรวยแล้วนะครับแต่ผมมาบอกว่าดาวเนี่ยมันเป็นปัญหากันนะในเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คุณระมัดระวังเรื่องแบบนั้นแบบนี้เนาะประมาณนี้ก็เหมือนกับเวลาเราขับรถน่ะทำไมเขาต้องมีใบขับขี่ต้องไปสอบใบขับขี่ล่ะ ใช่ไหมป้ายกฎจราจรมีไว้ทำไมมันก็เหมือนดวงดาวนั่นแหละ อย่าขับรถเร็วนะเคารพกฎจราจรนะอย่าแบบอะไรนะอย่าผิดกฎจราจรอย่าเสพของมึนเมาในการขับรถนะเขาก็บอกเหมือนกันผมก็มีหน้าที่แบบนั้นแหละที่ต้องมาบอกพวกคุณเนาะพวกคุณไม่ทำมันก็ไม่เกิดถูกไหมคุณก็อย่าซีเรียส ถูกไหมแต่ถ้าคุณทำคุณก็เดือดร้อนเองดังนั้นเนี่ยใครที่ฟังมานานแล้ว อาจจะรู้แล้วว่าโอเคฉันมันเป็นแค่แนวทางเป็น guideline เท่านั้นไม่ได้แปลว่าแบบนี้คือสำเร็จรูปว่าจะดีไม่ดีอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะสำหรับใครเข้าใจผมก็ขอขอบคุณด้วยส่วนใครที่ไม่เข้าใจก็ฟังดีๆแล้วทำความรู้สึกความรู้จักกันไปทีละแบบทีละอย่างนะครับการเตือนคือการเตือนไม่ใช่การแบบมา เขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือนมาทำลายขวัญกำลังใจกันแบบนี้นะครับ ที่เรามาดูกันต่อจะได้ไม่เสียเวลาเนาะการเงินเนี่ยมันยังพอมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังดีนะครับรายได้ของคุณยังโอเคนะยังพอไปได้ยังบอกเพราะว่าดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนปุตตะแต่จะมีรายจ่ายเยอะนิดนึงเพราะดาวศุกร์เนี่ยกลุ่มกับดาวประจำตัวและเป็นมรณะกับดวงชะตาก็เลยทำให้เหมือนกับว่ารายได้ของคุณจะเยอะนะแต่รายจ่ายก็จะเข้ามาเยอะหน่อยอันนี้ต้องระมัดระวังมันจะหมดกับสิ่งที่เราอยากนั่นแหละนะครับอยากอะไรอยากได้อยากมีเช่นอยากได้โทรศัพท์มือถือใหม่อยากได้รถคันใหม่อยากได้แบบนั้นแบบนี้ช้อปปิ้งออนไลน์มันก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละเอาง่ายๆเนาะมันจะเป็นความอยากซะมากกว่าเพราะว่าดาวการเงินกลุ่มกับดาวมรณะและเป็นดาวประจำตัวมันก็จะหมดเพราะเรานี่แหละอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะมันเพราะความอยาก นะเราก็จะหมดไปกับความอยากของเรานั่นแหละอันนี้ต้องระมัดระวังเนาะแต่โดยภาพรวมแล้วการเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะก็โอเคเราก็จะแสวงหาการเงินดีนะครับแบบนี้เป็นต้นการงานก็อย่างที่บอกเนาะถ้าการงานก็โอเคระมัดระวังนิดหน่อยกับการมีปากมีเสียงกับบุคคลอื่นพยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวนิดนึงส่วนทำงานร่วมกับบุคคลอื่นก็ระมัดระวังลองตรวจสอบดูแลกับในเรื่องของสภาวะการเงินนะครับให้ดีเนาะแล้วก็ระมัดระวังกับคำพูดคำจาที่มีต่อกันอันนี้เพราะไม่งั้นจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็จะสรุปให้ฟังเล็กน้อยทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะครับเพราะดาวความรักความสัมพันธ์คือดาวศุกร์ร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวดูเหมือนกับเข้ากันดีโอเคกันดีแต่ มันเล็งด้วยดาวเสาร์นะอันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับชาวเมษนะครับเพราะว่า ความรักความสัมพันธ์ตอนดีนี่ดีกันปานจะหวานจะกลืนกินแต่ตอนที่มันจะเป็นปัญหาบางทีมันก็อาจจะเกิดจากความรู้สึกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักในที่ทำงานความรักในเรื่องของ ไม่มีเวลาให้กันนะครับความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขาอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของ เขาเรียกอะไรดีล่ะเรื่องอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องชู้สาวในที่การงานแล้วก็เรื่องของปัญหาการไม่มีเวลาให้กันเพราะว่ามัวแต่ทำงานมากเกินไปก็ไม่มีเวลาให้กันหรืออาจจะเป็นในเรื่องของคอมมิตเมนต์ก็ได้นะครับหรือความห่างไกลก็ได้เพราะดาวประจำตัวร่วมกับดาว ศุกร์ใช่ไหมครับเป็นดาวคู่มิตรกันก็จริงแต่มาจากเรือนมรณะบางทีมันก็มีระยะห่างมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกเหงารู้สึกแบบเขาไม่ตอบโจทย์หรือเขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปในช่วงจังหวะหนึ่งก็อาจจะต้องให้เวลาในการคิดการตัดสินใจถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ไม่กดดันทุกอย่างยังไปได้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ